สวัสดียามเช้าอีแม่
สบายดีพี่น้อง
จะตี 5 แล้ว
กำลังการเตรียมจังหันอย่างประทานพี่น้องก็เลยพอกันอยู่เด้อเนาะ
สบายจ้า
อืม
มีแต่อยากรับพี่น้อง
เอา
มีแต่หาวกับหาวก็ ได้ได้ได้ เอาเคียงมา
ลวกยังนี่
กุ้งปลาหมึก
เอา
ลายไปเลย มันจะเปิดช่องประตูเลยนะ สองสามตัว
น้ำกะทิเธอทำแค่นี้แม่นบ่
ส่งเลยน้ำหนึ่งเอาเลยน้ำหนึ่ง
สาคูสักสองถุงกลัวมันน้อยไปนะสาคู
สาม
เออสามถุงเลยมันแค่โลกว่าโลครึ่ง มันก็สิบ่ได้
ทงบ่ฮอดโลติ
อืม ถุงครึ่งโล มันน้อยกว่าข้าวโพดข้าวโพดสองถุงบักใหญ่
หอมยังเนาะเออหอมสิ
อืม
ลาบปลาตองคักแน่อีแม่มันแซ่บเด้อแม่เด้อ ไผลาบปลาคือบ่แซ่บแท้อย่าให้ได้ยินคำนี้
โดย โอ้ยจะมาแตกไปเบิดละบ่
แม่นต้องจั่งซี้
โดย เอามาอีกว่าลาไป แซ่บแซ่บ พี่น้องปลาตองตัวเดียวได้สินะเอาไปเครื่องโคกพี่น้องตัวเดียวกัน
มันยังสิขึ้นไปอีก
แม่
เดี๋ยวมันก็เต็มครก
อย่าสิไปเติมแต่เกลือเลยเด้อคุณแม่
บ่ทันตื่มเกลือได้ตื่มแต่ผลยุบน้อยนึง จะเราก็อ้าวตื่มน้อยนึง
เค็มแล้วเนาะ
แม่ไปเถอะ
หน้าตาเค็มแล้วเนาะ
มันจะกินแล้วเนาะลาปลาเค็ม
เดี๋ยวนี้ก่อนนะ เจออ๋อแต่น่ะ
เสียงรถไผก็สูตืดตาดตืดตาดจวดจาดปืดปาดอยู่
นั่น สบายดีพี่น้อง
แม่นหยังเกาะนี่
ว้าติดใหญ่ขนาดนี้เลยดิ
อีพ่ออีแม่โพดพ่อโพดแม่ติบข้าว
คนว่าติดกลางๆเลย
เขาค่อยนะกลางที่ซ้ำซ้ำ
พอดีใส่หันมานะ
อันนี้ใหญ่สุด
อันนี้ใหญ่อันนี้
ต้มหยังตัวนี้นะ
ลวกเอ้ยต้มน้ำสักครู่เลย อีแม่ อีแม่
เสียงรถไถอิหยังอะนะ
แล้วว่าจะข้าวแล้วก็อีแม่แล้วว่าเอานะ
บ่ เสียงรถไถเฮ็ดหยัง
เอาของลงไป
เอาของอิหยังน่ะ
พวกสารพวกนี้เนี่ยจะใช้ระบบกระสอบก่อน
เพื่อนลำบาก เฮ้ย
ร้อยครับ
ข่าวข่าวไปเยอะ
โดนเนาะ
ข่าวข่าวไปเยอะดอก
นี่ขาด
<coughs> มาเขา แบบ เหลือเฟือ เออ ชาคูนี่สิต้มแบบอะไรกับ ก้อยใส่หม้อเลยบ่ เออ นี่ในแจนี่ ในแจนี่ หันหลังมา
ไปป่ากันก็ผ่า
นั่นแหละพา
อืม
ใส่หูใส่หางอยู่เดียว
เออเนี่ยมันจะว่ามันติดกินร้านกินมันหลังมันจะก็
มายังแม่หมด
หมดดำมันใช่
เป็นตาสร้างอะไรได้
อืม
หลาย
ที่ว่าใส่เสื้อผ้านะซักแล้ว
ไปแดงเลยนะ
ถ้ามันเขาตู้เขายังเราเรียบร้อยเสื้อ
แดงไปเลย
ไก่ขัวบ่อยกี่หน่อยเนี่ย
อืม
ขัวบ่ไก่นะ
หมูตอน มากับตัวย่าง ย่างย่าง
ท่านผู้ชม อันนี้คือ
มันต้องใส่น้ำเพิ่มแล้วก็ไปข้างแล้วก็จัง ใส่อัน ผักบัวใส่มะเล่นใส่ผักตู้ลง
น้ำมันพอดีเลยแล้วเฮ้ย
เอาน้ำใส่อีก
มันก็สิเหลือแต่น้ำแล้วบัดนี้
หมดคนฟังกัน
แกงไก่พี่น้องมึงดูความมันมันนะ น่ากินไหม ข้อยรู้สึกหิวข้าวเดี๋ยวนี้
ไปใส่
ปลาหมึก ปลาหมึกนั่นลวกใส่ผ้าขาวนำเด้อ บ่แม่นพอแล้วบ่เฮ้ย อย่าให้มันเหี่ยวแห้งนั่นเลย คุณแม่เป็นจั่งใด
โอ้ยก็ เอากระทอนโคก
ลบมาบัดนี้ขอนโคกเลย
โดยโอ้มันเขิน โอ้
เป็นผู้แล้ว
อืม
เป็นปุ๊บเลย
ตกมาบริขึ้นโขดพี่น้องเอ้ยลาบปลาตองขึ้นน้ำเพิ่นว่า
คนดูเลยจังหน้าปลา
อืมคนผ่านบ่ได้แล้วก็
ได้
ข้าวคั่วหัวหอมพี่น้อง
เริ่มแห่ตาแล้ว
สุโรดก็มี
ยังไงบ่ปานใด
ลาบปลาเพิ่นพี่น้องนะ
ตัวรอ ตัวน้อยนะเริ่มแห่ตาแล้ว อันนี้ใส่ลาบ หมูบอก เนาะ
พี่แม่น
เริ่มขึ้นตาแล้วบัดนี้
สวยมากสวยมากก็ขึ้นตาแล้ว
กินผักนี่ขึ้นตา
อืม มันแสบซะได้เนาะ
กินข้าวตา
หอมแดง
<coughs>
ไปครับ
อีแม่สอน
โดยพวกกำลังเตรียมผัก
สุปนีคุณหน้าคุณตานักร้องของเรา
โดย
อืม อันนี้น้องเปิ้ล เสี่ยวแม่น้องการ ขาดกันบ่ได้ไปไสต้องไปนำกัน
เห็นผู้หนึ่งก็เห็นผู้สองแล้วว่า
เสี่ยวแม่น้องอ้วน
เป็นนัว แป้งนัว
เดี๋ยวนะน้องแม่
โดยไปเลย
ตัวได้สมูสับที่เขาสับนะ
มีร้อน
ไฟอยู่ในบ่
อันนี้สิเป็นเนื้อ ไก่ ตับหมูนะฮะเนาะ หนังหมู
ตับหมูหรือตับไก่
โอ้หั่นตับใส่น้ำตัวสีลาบอัน ลาบหมู
อันบัดสิลาบไก่เด้ เครื่องในมันอยู่ในไส บ่แม่น้องเทน เครื่องในไก่อยู่ในไสสิลาบนะ
น้ำกันนี่แหละนี่นะ
แม่นเบิดแล้วบ่
อยากไตไก่
แม่นคือจะหั่นแล้วบ่
กันเหมือนบ่
ใส่น้ำกัน แห้งแล้วก็ได้น้ำมัน
ตกไอ้เด้อสาดนี่
เออลูกน้อยถูกแล้วไปมาลายจังหวะ เสื้อเก่าก็เอาไปเด้อไปสิปูบอนยาคูเด้อ ฮะ เออ
เอาสาดปูเสื้อปู
เออสาดปูซะก่อนเสื้อปูซะก่อน เออจะหน่อยสิแจ้งจะหน่อยแม่จะลงไปจัด
จนเหี่ยว
มันก็ซอยหน่อย
ฟ้าวลาบอีแม่อยากกินแล้ว
โอ้ยสิได้
ยังได้แม่เอ้ยมันยังขึ้นอยู่ได้
อะไรจ้ะยังขึ้นอยู่ หมอเลยแล้ว
ท่านละใส่หอม
ผัดหอมเสริม
ใส่หอมก็ถึงขึ้นปี
เอ้า
ผัดหอมมันก็
ใส่หอมขึ้นปี
มันก็ขึ้นไปอีกหอมกัน
นี่ค่ะหัวมันเลย บางเนาะ
<coughs> ติบข้าว พี่น้องป้องปาย ก็สิเก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี